ที่ไหนให้โลกจำ
นี่ส่งข้อความมาผ่านทางไลน์นี่แหละแล้วอย่าลืมที่สำคัญนะคุณจูด้งคุณชนะ
ครับ
บอกเบอร์โทรมาด้วยหลังข้อความ
ครับ เออ
แต่ไม่ต้องห่วงว่าเบอร์โทรของคุณน่าจะมีมิจฉาชีพเห็นเพราะว่าทีมงานจะเห็นเท่านั้น
อืม ใช
นะคะ
่
ใช่แล้วก็อ่าผู้ชมท่านไหนที่ตอบคำถามโดนใจมากที่สุดรับไปเลยนะครับ
ส่งกันเข้ามาเลย
gift voucher จำนวนห้าร้อยบาทสองรางวัล
เออ
อืมประกาศรายชื่อท้ายรายการนี้นะคะอ่ะส่ง
ครับ
เดี๋ยว
กันเข้ามา
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเบรกนี้เข้ามานี่น้องจูด้งน้องใหม่ล่าสุดของเรามาร่วมอ่านข่าวกับเราด้วยนะคร
อ่า
ต่อไปเราจะอยู่กันสามคนนะดิฉันรู้สึกดีใจมากเพราะรู้สึกความสวยเพิ่มมากขึ้นยัง
ับ
โอ้ย
ไงไม่รู้
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ตั้งแต่ใช่ไหมแต่งงานไปมีลูกสองคุณบอกว่าคุณสวยน้อยลงแต่วันนี้คุณสวยเพิ่มมากขึ้นแล้วนะ
ถ้าดิ อ้าว ถูกต้องเพราะว่าใครจะสวยสู้ดิฉันเหรอคะไม่มี
เอออยากให้เราสวยบ้างแล้วกัน
ตายแล้วสลัดบ๊อบคิดไว้ว่า
คือถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่นนะจะบอกเลยว่าสุดปังมาก
อ่ะ เฮ้ยสุดปัง
โอ้โห
สุดปังปังปัง
เย่ เออ
ปังปังปังปี้อย่างนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ปังปลังปังปียังไม่ค่อยคุ้น
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
แต่ปังปังปังน่ะคุ้นกับศิลปินคนหนึ่งน้องมิลลิแรปเปอร์วัยสิบเก้าที่ตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้วและที่สำคัญ
อ๋อ ค่ะ
ทำเอาข้าวเหนียวมะม่วงดังไปด้วยครับ
One thing I did it right an elephant.
คลิปแอบถ่ายเพียบเลย
อุ้ย
ภัยสังคมเอามาฝากเตือนกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เออ เนี่ยแหละในเมืองใหญ่แบบนี้ค่ะก็มักจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เราเนี่ยอยู่อย่างเป็นกังวล
อืม อืม
และอยากจะชวนชวนคุณผู้ชมหน่อยสะท้อนปัญหาคนกรุงหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเมืองหลวงในกรุงเทพมหานครเผื่อว่าจะเป็นประเด็นให้ผู้ว่าเนี่ยนะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
ดีครับ
นี่เลยค่ะกับกิจกรรมเนี่ยปัญหามหานครจากใจคนกรุงวิธีการไม่ยากเลยนะคะ
อืม
ครับ
ก็แค่สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ผู้โชคดีนะครับนี่นะฮะ
นี่คือร่วมสะท้อนแบบนี้นะสะท้อนปัญหามหานครจากใจคนกรุงนะสแกน
แก
คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ตอบคำถามตามขั้นตอน
เออ
ใช่
ก็ร่วมทำโพลนี้ไปด้วยกันนะฮะเริ่มกันจริงๆตั้งแต่วันก่อนแล้ว
ส่งมาได้เลย
ยาวๆไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนฮะไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็ไทยรัฐกรุ๊ปในเครือทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสะท้อนปัญหาไปสู่กับผู้ว่าคนใหม่ที่เราจะไปเลือกกัน
ค่ะ อืม ใช่ จะได้แก้ปัญหาตรงจุดตรงใจกันนะคะอ่ะนี่แหละ
เออ แล้วอย่าลืมผมย้ำตรงนี้ส่งข้อความกันมาไลน์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาหาผู้โชคดีได้ gift voucher กันไปผู้โชคดีสองท่านตั้งห้าร้อยบาทบอกมาหน่อยกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ไหนให้โลกจำอ่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
ค่ะ เออ คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
ผมขอ แนะนำเซเว่นอัพไฟเบอร์ใหม่
มีใยอาหารเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย อร่อยซ่าเซเว่นอัพไฟเบอร์
ซุปเปอร์กาแฟเปลี่ยน แก้วเปลี่ยนโลโก้ใหญ่
ซองน้ำเงินเปลี่ยน
ซองเขียวเปลี่ยน
อร่อยหอมเข้มเต็มรสกาแฟเหมือนเดิมซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ซองนี้เท่านั้น
Match ค่ะ Match ค่ะ คู่นี้ก็ match ค่ะ
ที่บูธอยาก mix คู่ไหนก็ match กับโปร Mix and Match ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เลือกคละได้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
รีบมา mix
Match
Mix
Match
กันนะคะ ที่บูธเท่านั้น
เรโซนา boost วงแขนดู glow ใสดั่งใจพร้อมเปิดวงแขนเต็มที่ Move ได้ no limit วงแขน glow เรโซนา Advanced Brightening ใหม่ มีวิตามิน E Revive Booster และ Japanese Sakura ช่วยลดหมองคล้ำสามเท่า boost ผิวดู glow เรโซนาใหม่
รักครั้งแรก ครีมนุ่ม กลิ่นวานิลาหอมหวาน ราดซอสช็อกโกแลต โรยด้วยถั่วเต็มๆในคนกรุบกรอบ เริ่มต้นด้วยไหลและลงตัวกับคอนเนตโต้ ครีมนุ่มกรุบกรอบ
เมื่อกลิ่นเหม็นเข้าปะทะ เบลล่าก็พร้อมรับมือ ด้วยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม Hygiene Expert Care ใหม่ ที่มีนวัตกรรม Scent Flip เปลี่ยนกลิ่นเหม็นเป็นกลิ่นหอมขณะสวมใส่ทันที หอมยาวนาน พร้อมไปต่อ มีสูตรลดรอยยับด้วยนะ
ช่วยบำรุงผิวนุ่มทุกครั้งที่อาบด้วย ครีมอาบน้ำลักซ์สูตรใหม่ หอมกลิ่นละมุนของดอกซากุระผสาน Moisturizing Essence สองเท่าและไฮยาลูรอน ช่วยบำรุงผิวทุกครั้งที่อาบเพื่อผิวดูนุ่ม ดูชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำ ใหม่ลักซ์ดิวอี้ซากุระ
สมูโต
อยากผิวสวย มุกดาเลือกเจลอโล
สมูโต
ให้ผิวดูชุ่มชื้นด้วยวิตามินอ e และสารสกัดเมือกหอยทากอ่อนโยน ซึมซาบไว ช่วยฟื้นบำรุงผิวสวย ผิวดูสุขภาพดี
ครีมซองใช้ดี ต้อง
สมูโต
ส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ผู้ว่าคนใหม่
ใครจะยืนหนึ่งในสังเวียนเลือกตั้งครั้งนี้ ติดตามทุกช็อตเกาะติดทุกช่วงข่าว ในส่องสนามผู้ว่ามหานคร หกห้า บนหน้าจอไทยรัฐทีวีและทุกช่องทางออนไลน์
ONE Championship Weekly เดือดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้มันไปกับสมรภูมิดาวรุ่งระหว่าง สิทธิชัยลุยเดือดกับตะวันฉายปะทุความมันสี่ทุ่มสี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามากดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลยปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
โหไม้ด่างยังแพงผิวโดนแดดจนคล้ำด่างพังอยากผิวดูใสปังต้องซิตราไมคซิสผสานสารสกัดโสมเกาหลีวิตามินซีกันแดดสิบเท่าช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใสผิวตัวดูใสเด้งราวกับผิวหน้าพิเศษสี่สิบเก้าบาทลองเลย เธอเธอ อ๋อ นี่กินปาก สุขภาพช่องปากมีปัญหาลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดีสดชื่นสบายปากสูตรใหม่ต้องลอง
สนับสนุนโดยมั่นใจผมมั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเลย
เบรกสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม gift voucher ตั้งห้าร้อยบาทจากบิ๊กซีไม่อยากได้เหรอ
อยากได้
รีบส่งข้อความมาเบรกนี้แหละเดี๋ยวเราจะประกาศผู้โชคดีกัน
อีกไม่กี่นาทีแล้วนะ
ครับ
แต่ก่อนจะไปลุ้นกัน <laughs> มีเรื่องขำ
อะไร
เอ้ย
ไอ้คนนี้เขาเล่าสิเขาขอเล่าอ่ะ
ไปดูคลิปผ่อนคลายคลายเครียดกันหน่อยกับนะหนุ่มน้อยสาวหวานคนหนึ่งเป็นเยาวรุ่นหน้ารถฮะที่เต้นถึงกับเอวเคล็ด
จะเจอแล้วเจอแล้ว
เออแต่ว่าหนูน้อยคนนี้ลีลาเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดา
ครับ
นะคะโอ้น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆยังไงถ้าน้องเขาชอบอะไรก็เชียร์กันไปเลยนะคะนอกจากความบันเทิงที่มาฝากคุณแล้วมีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ถูกต้อง เออ
สิ่งที่ว่าคืออะไรสอบถามจากมิสเตอร์ช้อปปิ้งพี่ปอเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีพี่ขา
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีพี่ชนะครับสวัสดีน้องใหม่ด้วยนะครับจูโด
ะ
สวัสดีครับ
ไม่ออกเสียงผิดนะอย่าออกเสียงผิดนะจูโดนะ
จูด้งจูด้ง
เอาเสียงถูกนะ
<laughs> วันนี้โปรนี้ต้อนรับจูโดเลยนะครับสมาชิกใหม่ของคู่กัดสะบัดข่าว
ขอบคุณครั
ขอบคุณมากเลยโอ้ยโปรก็
บ
ครับผม
ดีนะส่วนของรางวัลที่เรารออยู่ก็มีเหมือนกันใครเป็นผู้โชคดีวันนี้กันก็คือ
ครับ ครับ
นี่เลยอ้าวยินดีกับผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับไปใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ผ่านทางกระแสจิตว้ายไม่ใช่โทรศัพท์เออ
ไว้โทรสิ
เออเดี๋ยวทีม
เดี๋ยวโทรกลับไป
เออ
งานติดต่อไปค่
นะ
ครับ
ะ ค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณบิ๊กซีนะคร
ครับ
ค่ะแล้วเราจะมีภาพปิดท้ายความน่ารักระหว่างแมวกับเป็ดนะคะให้ดูกัน
ับ รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ